บ่เหยียบมันยังบ่อยากลง
สุขสบายดีพี่น้องตอนสวยๆเนาะ
กล้วยมาสบายดีสบายดี
อัน อยากมา มาเล่นให้ปะต้นพี่น้องมาเบิ่งนำกันว่าเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะ ไปพากันเด้อ
ว่างกู
โอ้ย
พี่น้องเมื่อนี้มาเบิ่งนำกันนี่ปะต้นกับป้าเบยเพิ่นสิขึ้นกกขามสบายดีพี่น้องให้นะปะต้น
เออสบายดีพี่น้องขึ้นก็ไม่เด้อ
เออ สิขึ้นไปหยังอันนี้นะ
ขึ้นป่ามะขาม
ขามชมบ่หรือขามหวาน
ขามหวานขามสุก
พิษแหละ
เอาลงมาแก้ขายบอก
เออ
ป้าจุบเจ้าเบิ่งเนี้ยอายุซ้ำนี้เราขึ้นต้นไม้ได้ไผขึ้นได้คือเราบ่พี่น้อง โอ้บ่ธรรมดาเด้อ
ไปส่งขาเก้า
<laughs> ก็สิเป็นอีหยังขึ้น
ออกได้ร่มอ่ะ
มื้อนี้พี่น้องเคี่ยวหมากพร้อมเด้อขึ้นต้นไม้น่ะบ่ธรรมดา มื้อนี้บ่าวแขกก็สิเฮียนเคี่ยวหมากนำปะต้นเนาะ
ไม่ใช่เราเป็นที่นะ
<laughs> พูดพูดพูดบ่ธรรมดาเด้อ
มาแง่ขึ้นมาหาไหม
แย่หยังบัดนี้
เอ้าบ่มีผ้าบ่มีหยังที่ขึ้นมาเลยนะ
อยู่กล้องตะล่างก็มีลูกสาวลูกสาวเพิ่นเห็นบ่ได้ขึ้นดอกเพิ่นน่ะถนัดขึ้นปะเบย
ไหวแล้วมั้ย
เอาเรื่อยนะ
และก็ ฮะ
คุณแมตตี้แล้วแน่ คุณแมตตี้ก็อยากออกกล้อง
เลื่อยหัว
เอาเรื่อยไหม
เลื่อยเขาอยากเลื่อย
เอาเรื่อยบ่ปะต้น เออ โอ้ยเนาะเป็นตะม่วนขึ้นต้นไม้นะคือเทนตอนข้าวยังน้อยเนาะขึ้นต้นไม้นะเก่ง ผู้ใดก็ได้ว่าแขกก็ยังเก่งแหกคู่มือนี่ขึ้นบ่ค่อยได้ มันนักตูด <laughs>
ง่ายบ่
ตูดใหญ่ สั้นละแม่ขึ้นไปพอบ่สั้น
เอาจะสิชาตินะ
เลื่อยงามลง
อืม
โอ้ยปวดหัว
คนบ่ใช่มาจะดีเด้อ
ลูกสาวเพิ่นสิยื่นเลื่อยขึ้นไปให้พี่น้อง
หัวคนละ ผ้าที่ผ้าแล้วเนื้อเลื่อยฮะ
ก็ใส่ข้าวหนึ่งก็ได้นะอือ
โอ้ยบ่เอาดอก
อีหยังตกลงมาแล้วบัดนี้
เติบ
คือเดียวว่าห้องงั้น
โอ้โห
อ๋อคือไปปดดิเพิ่ง
มาเก็บมาค้ามนำกันเด้อพี่น้อง มื้อละเท่าใดเดี๋ยวนี้เป็นต้น
ขายไปเลย
มื้อละสี่ร้อย คือแพงแท้
โอ้ยแล้วว่าลงอีกแล้ว
มื้อละร้อยหรือสี่ร้อยกันแน่เดี๋ยวนี้ มื้อละสี่สิบพันเออว้าวคือเนี่ยนี่มื้อสี่ร้อยบาทโอ้โห คือสิแพงแท้ นี่ก็เฮือนเพิ่นพี่น้องอยู่ใกล้กันกับต้นขามนี่น้อยละสิแลดลงมาใส่กุกอันลังเฮือนนี่จึง อยู่ <laughs> ว่าแล้วจะขึ้นไปลังเฮือน
หัว พ่อได้แล้วว่า
<laughs> อุ้ยได้เล่าให้คอยว่าบ่ถูกพี่น้องคอยว่าเราจะขึ้นไปล้างเฮือนเพราะว่าเราว่าคอยว่าสิแลดแล้วเล่าให้
เที่ยวว่าไปกับบุไก่เนาะไปแล้วใจปัดเข้าแม่ลิงเนาะ
หัวยันวัฒนัทเถอะพี่น้องขึ้นสูงอีหลีไม่ใหญ่อันนี้ก็ได้ ปุ้ยบึงแน่ปลูกขึ้นฮอดสุดยอด
ผ้าได้เลย
เอาได้เรื่อยไปยังอยากได้ผ้าอยู่สิเอามือได้พันเดี๋ยวนี้นะ
แล้วมาบ่ง่าย เอาผ้าตัวไปแปะเด้อบ่แล้วมันเลื่อยยากก็บ่เลื่อยได้
ลงมาเอา
โอ้ยไปสร้างยาวๆนะ
บ่
อุ้ยเหยียบหมาบัดนี้พี่น้อง มี หมาจะครบโอเค
ก็บริษัทใหญ่เรื่องมาอยู่กับมาก็ไปเหยียบ
อ้าว
เอ้า มันก็อยู่กับมัน
คุณแมตตี้นี่เพิ่นเว้าไปนั่นนี่
เอาเลย
ก็ต้องรับประกันแล้ว
บ่แล้วคันมามาหาเจ้านะแม่อันเจ้าไปหามาเจ้าเหยียบมาดิ
อ้าวเขาก็จะขึ้นไปหามายังถ่ายกล้องอยู่นี่แหละอยากถอยไปถอยมาเหยียบก็ก็ต้องรับแล้วเฮ้ย
รับแล้ว
คือกันกับเจ้านี่แล้วเจ้าก็อยากให้คนรับผิดชอบคือกัน
โม่
มาถึงเรื่องจะเปิดแต่อันเนี้ยค่ะประเดี๋ยวของปฏิของกูไป
เป็นยังจะบ่ไป
วันศิล
มื้อนี้วันศีลอีหยัง ศีลแปดแล้วออกบ่ได้บ่
บ่ไปเลย
อืม สั้นน่ะจักว่าล้นกว่าบ่จักบ่
ยาก โอ้
อืม
บ่ขาดบ่โปะบ่เห็นลง มันขวดมัน
พี่นางเจ้งน้ำมะขามล่นลงมาจังสิเก็บจังเบิ่งโอ้มันสิหักเลยเนาะอืม
ยังไม่คู่ผ้าได้
เออ
ไม่ใช่คู่ผ้านะ
ปตี้กับลูกละแม่มาหาเก็บมะขามมัน
บ่บ่ใครเก็บไปเก็บ
มันบ่หวานล่ะบ่อันนั้นบ่บ่อยากเก็บ
มันวานก็บ่เก็บคันว่าบ่เก็บหรือบ่เก็บแล้ว
อืม
คันว่าเก็บหรือเก็บ
เอาหยังปะต้น
เงินให้แน่บ่
ผ้าเลย
เอาผ้าบัดนี้พี่น้อง
ถ้าป้าไม่เช่าเนี่ยนะ
อืม
โอ้ยเจ็บสิเลยเนาะ
สาดนั่นเอาไปเฮ็ดหยังอันนั้นน่ะ
โอ้ยว่าสิผากว่าหาคุณแม่กวดนี่แหละเขา เขาซื้อ
เขาบ่ถือบ่
เขามันบละเข่าเขามันนักพอแห้งแล้ว
เข้าก็ถือไปนำบ่
อาตีสดเลยนะ
ไปปฏิบัติธรรมน่ะก็ถือเข้านำบ่
เอาไป บริจาคเอาไปทาน
เออเพิ่นอยากเอาศาสตร์ไปทานพี่น้องเพิ่นใจบุญศรัทธาดีได้ปฏินะ
ระวังเด้อ
เพิ่นสิไปมั่นทำบุญเพิ่นว่าเพื่อพ้นบุญสิมา ศาสนาศาสในเนาะ ศาสตร์นี่ก็ ปกครองคือการ แหกมื้อนี้น่ะมันเลื่อนรถเพิ่นเลยบ่ได้ไป เลยไปแต่เอสันกับอัน เอยดวง อยู่วัดจานกาเนาะเพิ่นไปปฏิบัติธรรมจังมื้อบ่ มื้ออื่นก็มาบ่ เออใครน่ะก็ไปทานน่ะบ่
เออ
เออ
ไปเอาลูกแก้ว
ไปเอาลูกแก้วหยังปฏิ
ลูกแก้วเฮ้ยเจ้าไปอยากได้บ่หาเงินหาคำได้
แน่นั่นบ่
คองอีหยังกระกุ้งปวด พันหาลูกใหญ่เลย
บูชาบ่
เออ
อัน บูชาละอามาละเฮ็ดนั่นได้แน่อัน
แขนเสร็จเฮาไปค้าไปขายยังเฮาก็นึกใช่มันก็ได้
อืม
แต่ว่าเจ้าบ่เอาบ่บอกผู้เฒ่าละผู้ โอ้ยเอามาได้นี่
เท่าก็เอามาไว้อยู่ห้านพระอิหยังก็บ่ได้บ่
บ่บ่เอานะ เฒ่า
พี่น้องเอ๋ยเก็บมาขามน้ำกัน
โอ้คนไปเก็บปากกาน้ำกันนะ
มาใกล้ได้
อ้าวบ่ทันให้เก็บบ่ ย่านผ้าหลุดลงมาบ่ จับมันดีแล้วเฮ้ย
เว้าหันแล้วปะ
ว่าว่าผ้านั้นล่ะ
ป้าก็บ่อยากให้เว้า
เออเพิ่นบ่ให้เว้าทางที่ดีทางบ่ดีเนาะเพิ่นผู้ขึ้นต้นไม้นะก็ได้ เว้าซ้ำนี้ <laughs>
ก็ฉันนี่ก็หายไง
พีดอีกเลย
คิดเพิ่นอีกแล้วบ่
นี่คือทีมงานป้าป้าเนาะ ป้าป้าน้าอา จัดไปพี่น้อง ยั่วยั่วนี่นะ ทั้งลูกสาวเพิ่นสาวยิ้มก็เฮ็ดสวนดอกไม้นี่นะ บัดเพิ่นเฮ็ดแล้วบ่าวแขกสิมาขออยู่เพิ่นว่านดอกไม้แล้ว คุณแม่จันก็บ่ได้ไปบ่มื้อนี้นะ
บ่มีผู้แก่ มันสิได้ไปอีกบ่คือนี่ก็คือ
มาในปีเอาลงไป
ลายเริ่มมะขามเนี่ยพี่น้อง
มุง มุงช้องนี่ละ
พี่น้องบ่าวแขกสิเคี่ยวหมากปะเติ้ลว่าเคี่ยวและเคี่ยวจังสิดี ลองมือครับ
เออ
เฮ้ยห้ามต้องให้มันเป็นนั่นนี่นะ ใส่ปูนแล้วค่ะห้าม
เออ พอดีแล้วผากมาใส่บาตรกันผากมาเลยป้า
ใส่อันเชียงคูน
กะลักกะลักมันได้มันลัก
ย้ายแขกสิเขี้ยวหมากเก็บหมากคามนี่พี่น้อง
เช้าหาพัน สิบเช้าพัน จักลักคันละคนละขาดเสียคนละสิบพันกันนะ
ก็ไฟ
คักเลยพี่น้อง พี่เสียจะใส่น้ำกันเลยบอก
เออ
มันสีแดงหรือบ่เขาเชื่อ
โอ้ ยนี่น้อยมันกระแดง
ย่ำจะมานุ่นผู้
นี่น้อยมันกระแดง เออว่างกันไหม ที่เป็นสาว
ใส่ปูนแล้วก็ใส่หมากเนาะ
เออใส่หมากไว้นู้นใส่เปลือกเมื่อ
เนี่ยแก้มมันพี่น้องหมาก
เอิญคุณพ่อคุณมาเที่ยวจังนี้คือคือ พอบอกเคนช่างมันเจ็บ
อย่าซื้อแขวความพี่น้อง
อันบนเมาบนบนเกือบมือคนแค่โล
พี่น้องเก็บมาค้ามน้ำกันแล้วพี่น้อง เจ้าหมากแล้วเจ้าหมากข้ามมัน
เมาอะไรแม่เมาอะไรอย่า
ด่ามันกับปุ๊บอีพี่น้อง
มาใกล้ได้เด็ดขาใกล้โอ้ย
ว่าแก้ข้าวพี่น้อง
โง่บ่ฟังนี้ แกไป
หืมเรื่องอะไรเนาะ
แกออก มาใกล้นี่นะนี่ ได้แล้วค่ะ
ของห้องพี่น้อง
คนที่เมาอันหยาคนก็สิว่าว่า แตะแตะ
ผมไม่มังเหรอครับนี่
เออรับมันล่ะ
มันสิเลขขึ้นจังเบิ้ง
พี่น้องมาลุ้นน้ำกันว่าสีแดงหรือบ่แดง โอ้เป็นเลือดพี่น้อง
ทำมาอยู่ทางหลังใส่แหละ
คักเลย เก็บมาข้ามมันคักเด้อพี่น้องเด้อ มาข้ามกินในร้ายเมือนยกมันนี่
เมาปู่ไปรู้
พี่น้องก็มาข้ามกันเด้อ ยายแขกเขี้ยวหมากอืมพี่น้องยายแขกเขี้ยวหมาก เขี้ยวหมากเขี้ยวหมากขามพี่น้อง เพื่อจะ
ว่าทั้งนี้คือโบราณ
เพื่อจะได้ซื้อหมากคือผู้แล้วพี่น้องเด้อ ขายมาขามซื้อหมากคือผู้มาเงินเกี่ยวกับต้น นัวกระลอกเกี่ยวหมาก
ใช่ ใช่ช่วงไหเศร้า
เฮ้ยพูดว่าเขี้ยวหมากทักไปนี่เขี้ยวกระเฮิงพี่น้องเออ ปต้นติดตัวข่อย โอ้ยเขี้ยวกับไปทั้งยามันจะมาเมาเขาบอกไป ว่าสิชี้แก้วไป งานลงกลืนกินให้เลยเนาะ
อ้าวอย่างอย่างเครื่องยาแต่ว่ามันจัง แดงไว
งานรถปฏิ
เห็นแล้วเขาสู้แข่งสู้แข่งมาแล้วเขาว่าหยาได้ละ สิเมาบอกแขกเจ้าสิเมา มันก็แดงคักมานั่งมาคัก เจ้าเมาก็หมาก
สีแขวพี่น้อง เก็บกันเนาะเก็บมาฟางกันแล้วปต้นถึงขึ้นสี่ห้า เก็บเอี่ยวกับน้ำลายกับมามันคือ
ปากแดงปากหนังบ่ ตกมันจะเจ็บ
โอ้ยล้างกะงามพี่น้องเอ้ยเก็บมาตามกัน
เออจะบอกว่าลังข้างนอกมันได้บ่เกินเท่าปี
ฮะ ยังก็
เจ้าลังข้างนอกบ่เกินเท่าปีนะ
สองสามปีงามแท้บะ อ๋อพี่นางเดี๋ยวนี้จะเริ่มล้างงามแล้วเก็บมาคามเกี่ยวหมากเป็นภาพพี่น้อง
มีจับคำไทยนี่แหละ จักแล้วลูกชายเขามีสองตัว บักแคนบักคิ้วเลย
อ๋อ อันนี้ได้ใช่ไหมขั้นเท่าเหรอพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวคอยหยิบมาคำถาม
หาเก็บมาแกะพี่น้อง มื่อนี้บักแต่ภาพพวงเนื้อพี่น้องแล้วเกี่ยวหมาก โอ้ยแดงหูบันนี้ลุงบุญมาแล้วสิว่าอีหยังบาน
อันเช็ดแล้วก็เช็ดแล้วก็ทำลงค้าเลยนะ หายเศร้าเบิ่งได้เนาะ มันผัดบริเมนปากได้บ่แค่เขียวหมากนะ
เจ้าหมากกับโมเมนต์ปากบอก
บ่เหลว
เออ แน่นๆบอกเขาจะเกี่ยวคู่มือสบายนี่
มันก็บริเมนเลย
อย่าขาดเชื้อโรคปากบ่
เอ้าเจ้าว่าเหม็นบ่ผู้เขียนนั่นนะผู้เขี่ยวหมากนะ ผู้เขี่ยวหมากแล้วนะว่ามันเหม็นนะ
อืม
ใหญ่สูบมันลายมันนวมแห้งคัก
แม่นบ่
เลยเห็นบ่ค่อยก่อยบ่ได้หึงจะหน่อยเบิดจะหน่อยเบิด
นี่ว่าปูนปูนกัดปากเขาบ่จัก
จักสิกัดหยัง พี่น้องมาเบิ่งบ่เกิดเกี่ยวหมากเด้อ
อืม
เห็นอยู่ถึงบ่แขกเกี่ยวหมาก
โอ้โหครับอ่ะเนาะ
เออลงยูทูบแล้วนี่อีกค่ะ ไม่ได้ไป
ว่ายังลงมาหรือมันนี่ มันจะได้ค่าหมากค่าคู่อยู่บ่อันนี้มันจะได้จักหมื่นกับต้น ต้นนึงนะ แต่เก้าเคยได้ล้านอยู่บ่ อืม
เนาะ
แต่เก้าได้สี่หมื่นพี่น้องปีนี้จะได้จักหมื่น
ต่อใหม่
มันรุ่นน้ำกันเนอะ
บัตรนะพร้อม บ่ฮู้กูก็บ่ฮู้เขายังเฮ็ด
หมากดิบนะลากก็หมากชุก หืม
เอาเขามาเฮ็ดห้องตะกั่ว
เจ้าละตัดลงมานี่มันแค่นะอันนะ สั้นเอาแค่กลัวไปแล้ว
โอ้ยมันบ่ลงเด้อ
นั่นนั่นบ่
สิตัดเสาน้อยตัวเก่ามันจักหน่อย สองพันน้ำเฮ็ดเหือเก่าน่ะ
ปีนี้พ้นจะดีเด้อพี่น้อง เที่ยวหมากเอาฝนเอาฟ้า
บ่เฮ็ดอยู่คอก
หมากดิบเขาจะเอาอยู่บ่ หืม
เฮะ
เอาบ่
เฮ็ดอยู่คอกมันใช้ขาอยู่
อืม แต่ข้ายังง่อยอัน ว่าจะไปซื้อมะขามหรืออัน พักติ้วก็ไปหาเก็บรถสิบบาทก็ได้
ดีใจ
ถ้าป้านนะ อยากได้เงินนะพี่น้องเอ้ยมันไม่ธรรมดาอันนี้ก็ กระต้นนะให้มาเก็บแล้วปั่นกันกับมาแล้วนี่
เก็บเก็บเก็บ
ท่านเจ้าบอกปั่นแล้วมั่งรถจะตัวก่อน โอ้ยลายพี่น้องอะ ครับก็เลยลายเกิดละลายกระสอบอยู่หรอกกูขึ้นยังทันลงมาพี่น้องใต้คลิปเรื่องคลิปนี่กันยาวสมนี้สมควรเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแขกในเรื่องเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวแขกเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะขอขอบใจ